พระอรหันต์อยู่ในบ้าน คำเทศน์ของสมเด็จโตพรหมรังสีที่ทำให้รัชกาลที่ 4 น้ำพระเนตรไหลลินมาแล้ว มีคราวหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกมาท่ามกลางขุนนางข้าราชการและข้าราชบริพาร ครั้นพอพบหน้าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้ครองแผ่นดินก็ทรงสัพยอกว่า ท่านเจ้าคุณ เห็นเขาชมกันทั้งเมืองว่าท่านเทศดีนักนี่ วันนี้ต้องขอพิสูจน์สักหน่อย สมเด็จโตทรงทูลว่า ผู้ที่ไม่เคยฟังในธรรม ครั้นเขาฟังธรรมและได้รู้เห็นในธรรมนี้แล้ว เขาก็ชมว่าดี ขอถวายพระพรมหาบพิตร และวันนี้อาตมาจะมาเทศเรื่องพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเหล่าขุนนางข้าราชการและข้าราชบริพาร ต่างก็มีความสงสัยเพราะเคยได้ยินแต่ว่า พระอรหันต์ท่านจะอยู่ในถ้ำในป่าในเขาในที่เงียบสงัด หรือที่วัดวาอารามเท่านั้น แต่ทำไมสมเด็จโตจึงกล่าวว่า จะเทศนาเรื่องพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ขณะที่ทุกคนพากันคิดสงสัยอยู่นั้น ฝ่ายสมเด็จโตทรงทราบด้วยญาณวิถีของทุกคน ท่านจึงขยายความต่อไปว่า จิตพระอรหันต์เป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านละจากความโลภความหลง ไม่ยินดียินร้ายในเรื่องใดๆทั้งสิ้น เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม หากใครได้ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วไซ ก็ถือได้ว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่สุด บุญที่ได้ทำกับท่านจะให้ผลในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า ทุกคนจึงมุ่งเสาะแสวงหาแต่พระอรหันต์ที่อยู่นอกบ้าน แต่ไม่เคยเห็นพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านเลย ทุกคนที่นั่งฟังเทศนาอยู่ในที่แห่งนั้น ต่างทำสีหน้างุนงงไปตามกัน เพราะไม่เข้าใจความหมายของสมเด็จโต สมเด็จโตเห็นดังนั้นจึงเทศนาต่อไปว่า พระอรหันต์คือพระผู้ประเสริฐ เราทั้งหลายพยายามค้นหาพระผู้ประเสริฐ เพียงหวังที่จะยึดท่านเกาะผ้าเหลืองของท่านเกาะหลังของท่าน เพื่อให้ท่านพาไปสู่ความสุข แม้ว่าท่านจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้า คนเราก็ยังอุตส่าห์ดันด้นดิ้นรนไปหา เพียงหวังเพื่อที่จะยึดเหนี่ยวและบูชาท่าน แต่พระที่อยู่ภายในที่ใกล้ตัวที่สุดกลับมองข้าม มองไม่เห็นเหมือนใกล้เกลือแต่กลับกินด่าง อันน้ำใจของพ่อแม่ที่ให้ต่อลูกนั้นมีความบริสุทธิ์ ไม่คิดหวังสิ่งตอบแทน เช่นเดียวกับน้ำใจของพระอรหันต์ที่ให้ต่อมนุษย์ก็มีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน พ่อแม่จึงเปรียบเหมือนพระอรหันต์ของลูก ท่านมีน้ำใจบริสุทธิ์ต่อลูกมากมายนัก ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องของท่าน ทนทุกข์ทรมานรวม9 เดือนบ้าง10 เดือนบ้าง แต่ท่านก็ไม่เคยปริปากบ่นสักนิด แต่มีความสุขใจ แม้ลูกเกิดมาแล้วพิกลพิการ หูหนวกตาบอด ท่านก็ยังรักยังสงสาร เพราะท่านคิดเสมอว่า นั่นคือสายเลือด ถือว่าเป็นลูกไม่เคยคิดรังเกียจและทอดทิ้ง แต่ท่านกลับเพิ่มพูนความรักความสงสารมากยิ่งขึ้น ตอนที่เราเป็นเด็กเล็กๆ ก็ซุกซน รู้เท่าไม่ถึงการ เราเคยหยิก เคยข่วน ทุบตี เตะ ต่อย กัด หรือด่าทอพ่อแม่ต่างๆนานา เพราะความไร้เดียงสา ท่านก็ไม่เคยที่จะโกรธเคือง กลับยิ้มร่าชอบใจ เพิ่มความรักความเอ็นดูให้เสียอีก แม้เราจะเป็นผู้ใหญ่รู้ผิดชอบชั่วดี แต่บางครั้งด้วยความโกรธ ความหลง เราก็ยังทุบตีหรือด่าทอท่านอยู่ แทนที่ท่านจะโกรธหรือถือโทษเอาผิดต่อเรา ท่านกลับยอมนิ่งเฉย ยอมที่จะทนรับทุกข์เพียงฝ่ายเดียว ยอมเสียน้ำตา ยอมเป็นเครื่องมือรองรับมือ รับเท้า และปากของเรา สำหรับลูกแล้ว ท่านเสียสละให้ได้ทุกอย่าง ท่านให้อภัยในการกระทำของเราเสมอ เพราะท่านกลัวว่าเราจะมีบาปติดตัว จึงยอมที่จะเจ็บ ยอมทุกข์เสียเอง ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะรักเราและหวังดีต่อเราอย่างจริงจังและจริงใจเหมือนกับพ่อแม่ ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนเราเติบใหญ่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจและกำลังทรัพย์ให้แก่เราอย่างมากมาย จนไม่อาจจะประมาณค่าเป็นตัวเลขได้ ทั้งนี้เพราะมันมากมายจนเกินกว่าที่จะประมาณค่าได้ และในบางครั้งลูกหลงผิดเป็นคนชั่ว ด้วยอารมณ์แห่งโทสะ เป็นคนเมาขาดสติ ก่อกรรมทำเข็นเป็นที่เดือดร้อนแก่ชาวบ้าน ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในสายตาของท่านแล้ว เมื่อมีภัยสู่ลูกก็ยังโอบไปปกป้องรักษา ช่วยเหลือลูกอย่างเต็มกำลังและสุดความสามารถ ยอมเสียสละทรัพย์สินและเงินทองมากมาย เพื่อที่จะให้ลูกได้พ้นผิด ถึงแม้ว่าในบางครั้ง ลูกต้องถูกจองจำหมดแล้ว ซึ่งไร้อิสรภาพด้วยอาญาแห่งแผ่นดิน ก็คงมีแต่พ่อกับแม่เท่านั้น ที่คอยหมั่นดูแลไปเยี่ยมไปเยือน คอยส่งน้ำส่งข้าวปลาอาหาร คอยให้กำลังใจแก่ลูก ให้ลูกต่อสู้กับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานของจิตใจที่ลูกได้รับ และรอนับวันเวลาที่ลูกจะกลับมาสู่อ้อมกอดอีกครั้งหนึ่ง น้ำใจที่มีต่อลูกเช่นนี้ เทียบเท่ากับน้ำใจของพระอรหันต์โดยแท้ พ่อแม่จึงเป็นพระอรหันต์ในบ้านของเราจริงๆ ทำไมพวกท่านจึงไม่คิดที่จะทำบุญกับพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของท่านเล่า สำหรับลูก ถึงแม้พ่อแม่จะเป็นโจรเป็นคนชั่วในสายตาของบุคคลอื่น แต่สำหรับลูกแล้ว ท่านเสียสละได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง แม้แต่ชีวิตท่าน ท่านก็สามารถที่จะเสียสละให้กับลูกได้ พ่อแม่มีลูกนับ10 คน เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ แต่ลูกทั้ง10 คนนั้น กลับเลี้ยงดูพ่อแม่เพียง2 คนไม่ได้ ชอบเกี่ยงกัน เพราะลูกเหล่านั้นกำลังลืมคำว่า พระคุณของพ่อแม่ ยามที่พ่อแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราควรที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ โดยการซื้ออาหารให้กิน ซื้อเสื้อผ้า พาท่านไปทำบุญทำทาน เข้าวัดเข้าวา อะไรก็ตามที่ทำแล้วให้ท่านมีความสุขก็ควรจะทำให้ท่าน ดูแลความทุกข์ความสุข และเลี้ยงดูจิตใจท่าน เชื่อฟังในโอวาทคำเตือนของท่าน คำพูดคำจาที่จะพูดกับท่านก็ต้องระมัดระวัง เพราะคนแก่นั้นขี้น้อยใจ ต้องรักษาน้ำใจท่านไว้ด้วยคำพูดที่นิ่มหู พูดแต่คำพูดที่ฟังดูแล้วไม่ทำให้ท่านไม่สบายใจ ไม่ปล่อยทิ้งให้ท่านอยู่อย่างว้าเหว่ คอยเอาใจใส่ปรนนิบัติดูแลท่านอย่างใกล้ชิด แต่คนส่วนมากมักทำบุญให้กับพ่อแม่เมื่อยามที่ท่านตายจากเราไปแล้ว เพราะนั่นคือการพลาดและเป็นการพลาดครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรานั่นเอง ซึ่งความจริงแล้ว เราควรที่จะทำบุญให้กับพ่อแม่ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีกตัญญูกตเวที ขอให้สาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่มาฟังธรรมในวันนี้ จงกลับไปทำบุญกับพ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน การทำบุญแบบนี้จะได้อานิสงส์ทันตาเห็นในชาติปัจจุบัน ผลบุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน คือบุญที่ทำกับพระอรหันต์ผู้ประเสริฐ แต่พระอรหันต์ที่อยู่นอกบ้าน พวกท่านไม่อาจที่จะร่วงรู้ได้ว่าองค์ใดจริงหรือไม่จริง แต่ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดและเป็นของจริง และบูชาได้อย่างแน่นอน ก็คือพ่อกับแม่นั่นเอง ไม่เคยเห็นผู้ใดเลยที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้วต้องพบกับความวิบัติไม่เคยมีเลย มีแต่จะทำมาหากินอาชีพอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มีแต่ความสุขอายุยืนยาวตายตามกาลเวลาที่สมควร ขอให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ จงใช้สติและพิจารณาเรื่องราวต่างๆที่อาตมาได้เทศนาให้ฟังในครั้งนี้ให้ดีแล้วประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายอย่างทันตาเห็น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ขอถวายพระพร ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเหล่าขุนนางข้าราชการและข้าราชบริพารทั้งปวง ได้ฟังคำเทศนาของสมเด็จโตจบลง บ้างก็น้ำตาคลอเบ้าทั้งสองข้างบ้างก็น้ำตาไหลออกมาสุดที่จะกลั้นได้ ความรู้สึกรักสงสารและคิดถึงพระคุณพ่อแม่ขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจอย่างไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเลย เจ้าผู้ครองแผ่นดินแห่งสยามประเทศจึงตรัสด้วยพระสุรเสียงอันสั่นเครือปนน้ำพระเนตรว่า ท่านเจ้าประคุณเทศได้จับจิตจับใจยิ่งนัก และขอให้ทุกคนจงกลับไปทำบุญกับพ่อกับแม่ ซึ่งเป็นพระอรหันต์เถิด ขอขอบคุณที่มาจากหนังสืออมตะธรรมสมเด็จโตสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เรียบเรียงโดยสวรักษ์แสงสุวรรณ เผยแพร่โดยเว็บไซต์เทพจุติ .com